ตื่นเช้ามาก็ได้กินข้าวต้มกุ้งครับ วันนี้จะมุ่งหน้าไปน้ำตกร้อนนะครับผม ที่กระบี่ ขับรถประมาณ 2 ชั่วโมงครับถึง
มาน้ำตกน้ำร้อน แช่จนแช่ที่สุด ร้อนได้ใจ เล่นน้ำเสร็จแล้วก็แต่งตัวกลับบ้านครับ Let's go.
ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ